สวัสดีครับผมก็ต่ออีกคลิปหนึ่งเลยเนาะ ทีแรกทุนผมก็ 3,000 เนาะตอนนี้มันบวกมา เป็น 7,000 ละ เนื่องจากไม่รู้อะไรยังไง รู้สึกว่า จะเข้าตลอดเลยนะครับช่วงนี้ <laughs> แต่ก็ไม่ได้กินไม้ใหญ่อะไรมากเก็บเล็กผสมน้อยนะครับ80 10 กว่าบาท100 กว่าอะไรก็ว่าไปอันนี้เป็นหลักบาทนะครับ ไม่ใช่เหรียญนะครับก็เพื่อนมันก็บอกเอ้ย บวกแล้วต้องถอนนะอะไรเงี้ยผมก็จะมาลองถอนนะครับ ถอนเงินจากไอเนี้ย ของผมตัวนี้เป็น XM นะ Xnet <laughs> เนี่ย เป็น Xnet นะครับ
สวัสดีครับผม
ไม่ใช่ นี่ล่ะ ก็เลยงง นี่นะครับ ถ้าจะถอนผ่านมือถือก็ เข้า Play Store แล้วพิมพ์คำว่า Xnet นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ โหลดเสร็จก็เปิดขึ้นมา มันก็จะให้เราล็อกอินเนาะ เดี๋ยว ล็อกอินเสร็จเขาก็จะให้ตั้งรหัส PIN อย่างเงี้ยเนี่ย มันก็จะมียอดเงินแบบนี้ ขึ้นมานะครับผมก็จะถอนออกไป สัก 3,000 บาทเนาะ ก็กดไปที่ปุ่มถอนอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ถอนเงินจากการเล่น การเทรด อย่าเรียกว่าเล่นเนาะส่วนมากเขาเรียกว่าเทรด <laughs> ฟังดูดี ถ้าเล่นเนี่ยมันมักจะเสีย อ้าวทำไมมันหมุนอย่างนี้ นี่ Wi-Fi 5 กิกเลยนะ ความเร็ว 1,000/100 เลยเด้ จะมาหมุนอะไรอย่างนี้ มันใช่เรื่องหรือเปล่าเนี่ย นั่นไงมาแล้ว พอเราบ่นมันก็มาเลยนะครับ ผมก็จะเอาเป็น online banking payment นี่แล้วกันนะครับเนี่ย คลิกเข้าไป กรอกรายละเอียดบัญชีออนไลน์ สกุลเงินเป็นบาทนะครับตกลง ใส่เข้าไป 3,000 ตอนนี้มันมี 7,000 ผมเอาไว้ 3,000 แล้วกัน โอน 4,000 ถอนออกไป 4,000 มันก็จะเหลือ 3,700 เนาะ หรือจะเอา 4,700 ไปเลย ให้มันเหลือ 3,000 นะครับ ต่อไปสิ ต่อไปทำยังไง อ้าว confirm ตรงไหน ทำไมมี SMS ยืนยันมาแล้ว เอายืนยัน อ๋อเมื่อกี้ไง นี่6961917 6961917ยืนยัน ปั๊บ ธนาคาร ไทยพาณิชย์ เรียบร้อยใส่บัญชี 4,700 ยืนยัน ปึ๊บ ยังไงกำลังทำรายการฝากเงินที่บัญชีของคุณ อ้าว SMS แจ้งมาแล้วนะครับ หรือยังไง มันยังไม่ตัดจากนี้ ปึ๊บ เนี่ย มันโหลดอีกแล้ว นึกว่า SMS มันเป็นเสียงแจ้งกันแอปนี้นี่เอง อันนี้มันข่าวของเขาเนี่ย อยู่เหนือแนว รับขาขึ้น เดี๋ยวคงรอให้มันระบบมันตัดนะครับ ไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหน เดี๋ยวตอนนี้ รออีกสักหน่อยนึงแล้วกันเนาะ ดูว่าเงินจะเข้าไหม ก็ ที่จริงถ้าใช้คอม เราก็ไม่ต้องโหลดแอปนี้นะครับ แอปนี้คือแอปไหนนี่แหละแอป Xnet นี่แหละไม่ต้องติดตั้งก็ได้ถ้าใช้กับคอมนะครับ แล้วที่เทรดบนมือถือก็จะเป็นนี้นะครับ MetaTrader 4 นี้นะครับตัวนี้นะครับ MACD มันก็ไม่ได้แม่นมากนะครับ ถ้าเราบายตรงนี้แล้วมันก็ขึ้นมา แต่มันไม่ขึ้นไปจนสุดนะครับ มันก็จะวกลงมาแบบนี้ คือ แต่ถ้าใครดูจริงๆมันแล้ว ก็จะรู้ว่าเข้าใจ นี่ไงครับ โอนมาแล้ว 4,700 นะ
เตรียมเลยบัตร ไอ้บัตรได้เพื่อนมาแล้วบ่
บอได้ครับ
ว่า
เข้าแล้วนะครับเข้าแล้ว 4,700 มาดูที่แอปนี้ที่ มันเหลือยอดเท่าไหร่ เนาะ อะไรของมัน อยู่ตรงนี้มันยังไม่อัปเดต แต่ไม่เป็นไรนะครับ มันถอนมาแล้วนะ ไอตัวนี้อาจจะ ความรู้สึกช้าหน่อยนึง ความรู้สึกมันช้า โอเคนะครับผม ก็ไม่ยากนะครับวิธีการถอนเงินนะครับ
มีบ่มีบัตรที่หมานบ่